พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ วันที่ 7 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีอัญเชิญไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 และนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี อัญเชิญไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 พร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ร่วมอัญเชิญไฟพระฤกษ์จากพระเจ้าอยู่หัว เพื่อนำมาประดิษฐานยังชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และจะมีการเฉลิมฉลองไฟพระฤกษ์ในวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ที่บริเวณท่าน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี สกายวอล์ก สองแควกาญจนบุรี เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรม พร้อมมีการแสดงในพิธีเฉลิมฉลอง ให้ประชาชนชาวกาญจนบุรีได้ชมในกิจกรรมนี้ ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกมส์ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 29 สิงหาคม 2566 และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 กาญจนิกาเกมส์ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กันยายน 2566 โดยจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมทุกด้าน ในการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งเรื่องสนามแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวกและมาตรการต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาและผู้ติดตามตลอดจนเจ้าหน้าที่จากจังหวัดต่างๆ พร้อมขอเชิญชวนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าบ้านที่ดี ในการต้อนรับทัพนักกีฬาจากทั่วประเทศ ที่จะเข้ามาแข่งขันชิงชัยในเกมกีฬา และให้ชาวกาญจนบุรีร่วมกันยินดีกับการได้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติอีกด้วย